สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Teaching with Appiness เพื่อเรียนรู้การใช้งานเครื่องมือจาก Apple ในการจัดการเรียนรู้และการทำงานที่หลากหลาย ครั้งนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างคลิปวิดีโอสุดคูลด้วยแอปพลิเคชัน iMovie โดยเราจะมารู้จักกับเครื่องมือต่างๆ ในการสร้างคลิปวิดีโอให้ออกมาน่าสนใจ สนุกสนาน สร้างสรรค์ และง่ายต่อการใช้งาน นำไปประยุกต์ใช้กับการเรียนการสอนได้อย่างหลากหลาย รวมถึงการนำเสนองานของผู้เรียนได้เช่นกัน สำหรับการเริ่มใช้งาน iMovie เริ่มด้วยการคลิกที่แอป หรือคลิกที่ Spotlight Search พิมพ์ iMovie หากไม่มีอยู่ในเครื่อง ก็สามารถติดตั้งได้ฟรีจาก App Store เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้ว คลิกที่เครื่องหมายบวก หรือ Create New เมื่อคลิกแล้วจะมีเมนูให้เลือกได้แก่เมนู Movie สำหรับการสร้างวิดีโอโดยที่เราตัดต่อเองทั้งหมด และ Trailer สำหรับการสร้างวิดีโอตัวอย่างสไตล์ฮอลลีวูดอย่างสั้นๆ เหมาะกับการทำวิดีโอเปิดเรื่อง เพื่อเพิ่มความน่าสนใจ หรือสรุปเรื่องราวสั้นๆ โดยเลือกจากเทมเพลตที่มีให้ ครั้งนี้เลือกแบบ Trailer ครับ เมื่อคลิกเลือก Trailer จะมีหน้าต่างเทมเพลตให้เลือก สามารถชมตัวอย่างโดยการกดปุ่ม Play เมื่อได้เทมเพลตที่ต้องการแล้ว ดับเบิลคลิกหรือคลิกที่ปุ่ม Create จากนั้นจะพบหน้าจอการทำงานดังนี้ ด้านซ้ายจะเป็นคลังสื่อ ด้านขวาเป็นพื้นที่จอแสดงผล ด้านล่างจะเป็นพื้นที่สำหรับการทำงานตัดต่อ โดยจะมี สาม เมนู ในเมนู Outline เราสามารถแก้ไขรายละเอียดที่ปรากฏในวิดีโอ เช่น ชื่อวิดีโอ วันที่ นักแสดง ผู้ผลิต หรือเครดิตผู้สร้าง ถัดไปเมนู Storyboard จะแสดงให้เห็นเรื่องราวใน Trailer ส่วนนี้ให้นำภาพมาใส่ตามคำแนะนำที่ปรากฏในแต่ละช่อง เมนู Shot List จะแสดงรายละเอียดภาพรวมว่าต้องใช้ภาพกี่ช็อต และต้องถ่ายภาพอย่างไรบ้าง ขั้นตอนถัดไปให้นำวิดีโอของเราที่เตรียมไว้มาใส่ไปใน Storyboard โดยลากมาวางตามช่อง นอกจากนี้ยังแก้ไขข้อความในฉากต่างๆได้ด้วย เมื่อเสร็จแล้วกดปุ่ม Play หรือปุ่ม Space Bar เพื่อชมตัวอย่าง หากตัดต่อเสร็จแล้วเมื่อต้องการนำวิดีโอออกมาใช้งานทำได้โดยคลิกที่เมนูไฟล์ เลือกเมนูแชร์ ไฟล์ เลือกขนาดไฟล์ที่ต้องการ และที่เก็บบันทึกผลงาน เพียงเท่านี้ก็จะได้วิดีโอสั้นสนุกๆ เพื่อใช้ประกอบการนำเสนองานแล้วครับ ถัดไปเราจะเลือกเมนู Movie กันบ้าง โดยเป็นการตัดต่อวิดีโอได้ละเอียดมากขึ้น เช่น การปรับความยาวของคลิป การแบ่งคลิป หรือใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถถ่ายทอดเรื่องราว หรืออธิบายขั้นตอนต่างๆ ได้ละเอียดยิ่งขึ้น สามารถนำไปใช้ร่วมกับการเรียนการสอนอย่างสร้างสรรค์ กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจและสนุกไปกับการเรียนรู้ได้ดีขึ้น เริ่มโดยคลิกที่เครื่องหมายบวก ครั้งนี้เลือกเมนู Movie แล้วจะพบหน้าต่างการทำงานดังนี้ ด้านซ้ายแสดงสื่อต่างๆ ด้านขวาแสดงตัวอย่างภาพยนตร์ ส่วนทางด้านล่างจะกลายเป็นพื้นที่ส่วนของไทม์ไลน์ ซึ่งเราจะใช้ในการตัดต่อครับ สำหรับการเพิ่มวิดีโอในไทม์ไลน์ เราสามารถลากภาพหรือวิดีโอมาวางลงในไทม์ไลน์ได้เลย โดยจะมีเส้นชี้ตำแหน่งแสดงภาพของวิดีโอในตำแหน่งนั้นๆ สามารถกดปุ่ม Space Bar บนแป้นพิมพ์ หรือกด Play เพื่อเล่นวิดีโอ สามารถเพิ่มหรือลดความยาวของคลิปได้ โดยคลิกที่วิดีโอหนึ่งครั้ง จะปรากฏกรอบสีเหลือง นำลูกศรไปวางที่หัวหรือท้ายของวิดีโอ แล้วลากเข้าหรือออก เพื่อเพิ่มหรือลดความยาวของวิดีโอ หากต้องการแบ่งคลิป เลื่อนเส้นชี้ตำแหน่งไปวางยังจุดที่ต้องการ คลิกขวาเลือกเมนู Split Clip หรือกด Command B บนแป้นพิมพ์ ลบคลิปที่ไม่ต้องการออกโดย แตะที่คลิป จากนั้นกดปุ่ม Delete ที่แป้นพิมพ์ หากต้องการย้อนการกระทำ กดปุ่ม Command C หรือเมนู Edit เลือก Undo เพิ่มบรรยากาศให้วิดีโอด้วยการใส่ฟิลเตอร์ คลิกเลือกคลิปที่ต้องการ จากนั้นคลิกเครื่องหมายวงกลมซ้อนกัน คลิก Clip Filter แล้วเลือกฟิลเตอร์ที่ต้องการใช้ได้เลยครับ เราสามารถเพิ่มข้อความเพื่อให้ข้อมูลลงในวิดีโอได้ โดยคลิกที่แถบเมนู Title เลือกรูปแบบข้อความที่ต้องการ แล้วลากลงไปวางในตำแหน่งที่ต้องการบนไทม์ไลน์ คลิกที่หน้าต่างการแสดงผลเพื่อพิมพ์ข้อความที่ต้องการ การใส่ Transition หรือการเปลี่ยนผ่าน เพื่อให้วิดีโอมีความต่อเนื่องหรือเปลี่ยนอารมณ์ ทำได้โดยคลิกเมนู Transition จากนั้นเลือกรูปแบบ Transition เลื่อนลูกศรลากผ่านเพื่อดูตัวอย่าง เมื่อต้องการใส่ Transition สามารถลากลงไปวางในไทม์ไลน์ในส่วนที่วิดีโอต่อกันอยู่ได้เลย สามารถตั้งค่าเวลาเพิ่มเติมได้โดยดับเบิลคลิกที่ Transition ระหว่างรอยต่อ สามารถบันทึกเสียงพากย์ทับ เพื่อเพิ่มการอธิบายรายละเอียด หรือคำแนะนำลงไปในวิดีโอได้ โดยวางเส้นชี้ตำแหน่งในจุดที่ต้องการ จากนั้นคลิกที่ปุ่มไมโครโฟน และคลิกที่ปุ่มสีแดงเพื่อเริ่มการบันทึกเสียง ตอนนี้มีการเพิ่มไฟเข้าไปในตัวบอลลูน คลิกอีกครั้งเพื่อหยุดและกดปุ่ม Done จะพบแท็กเสียงสีเขียวในไทม์ไลน์ การเพิ่มเสียง background แตะที่เมนู Audio เลือกเสียงที่ต้องการ เสียงดนตรีที่เราสร้างไว้ในแอป GarageBand ก็สามารถนำมาใช้ในนี้ได้เช่นกัน เมื่อได้เสียงที่ต้องการแล้ว ลากลงมาวางในไทม์ไลน์และกดปุ่ม Play เพื่อลองฟังได้เลยครับ สร้างฉากที่น่าสนใจและน่าตื่นตา เช่น การยืนบรรยายอยู่ในสถานที่ต่างๆ ด้วยเอฟเฟกต์ Green Screen เพียงแค่เรามีฉากหลังสีเขียวล้วน เมื่อมีวิดีโอตัวแบบบนพื้นสีเขียว และฉากที่ต้องการแล้ว ลากคลิปตัวแบบบนพื้นสีเขียว วางซ้อนไว้เหนือคลิปที่จะใช้เป็นฉาก จากนั้นคลิกเมนูสี่เหลี่ยมซ้อนกัน แล้วเลือกเมนู Green Screen ฉากที่เป็นสีเขียวก็จะโปร่งใสโดยอัตโนมัติ เพียงเท่านี้เราก็จะได้วิดีโอที่น่าสนใจเสมือนอยู่ในเหตุการณ์มาใช้ในการนำเสนอแล้วครับ เมื่อต้องการนำวิดีโอออกมาใช้งาน ให้คลิกที่เมนูไฟล์ จากนั้นเลือกแชร์ ไฟล์ เลือกขนาดไฟล์ที่ต้องการและที่เก็บบันทึกผลงาน เพียงเท่านี้ก็จะได้วิดีโอที่มาพร้อมกับเอฟเฟกต์ที่น่าสนใจ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้กับสื่อการสอนที่หลากหลายแล้วครับ สำหรับท่านที่ต้องการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งานเครื่อง Mac เพื่อการจัดการศึกษาสามารถศึกษาได้ฟรีจากแหล่งเรียนรู้ระดับมืออาชีพ เพื่อพัฒนาการสอน Apple Teacher Learning Center ที่เข้าถึงได้จาก คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Teaching with Appiness และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ